เจนบ้าบอหิวจนเบลอ สวัสดีมื้อเย็นของฉัน หมูกระทะเพื่อนรัก เห็ดเข็มทองถึงแม้จะติดฟันไปหน่อย แต่ไม่ติดคอเพราะฉะนั้นกินได้ เห็ดหอม เป็นพืชสมุนไพรของจีนมาอย่างช้านาน มีประโยชน์ แครอทมีเบต้าแคโรทีนและวิตามินเอช่วยบำรุงสายตา <laughs> มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ก็สู้เบคอนรมควันไม่ได้ หมูกระทะเพื่อนรัก
เจนยังไม่ได้จุดเตาย่างอะไร
แล้วทำไมอ่ะ ฉันย่างทิพย์ไม่ได้เหรอ แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วอย่าขัดได้ไหมล่ะ อุ้ยไฟแรงไฟแรงอุ้ยน้ำมันกระเด็นเลย หมูกระทะ ฉันเห็นเธอมาตลอด เธอจะกินอะไรก็ไม่ได้กิน Room Fiberry ตัวช่วยที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดของผักและผลไม้7สี มากถึง36ชนิด โอ้ Room Fiberry ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สุขภาพดีเริ่มจากภายใน